สวัสดีครับผมวันนี้ อยู่กับอูช่างปิงโมดิฟายครับ อันนี้มารีวิวท่อผ่า นะครับ ท่อผ่าปลายได้สองนิ้วครึ่งนะครับ นี่เป็น L ห้าสิบ SP นะครับ อ่ามาลองลองฟังเสียงครับผม <laughs> สตาร์ทโดยเสียปื้ม ครับผม เสียงก็จะดุๆครับประมาณนี้ครับผม ครับนี่ก็ใส่สปริง ของจัดสปริงซิ่งนะครับรอบ สี่พันห้าร้อย นะครับ ก็จูนปั๊มไปอีกนะครับครึ่งรอบนะครับ โอเคครับส่งงานครับผม